นั่น นั่น นั่น
ตัวนั้นนำ
เออ
12 13 มาติ ฮะ เอา 11 ซะไป
เออ เอาไปไง
เออ 11 เนาะ ขอกันเนาะยาย น้ำมันแพงแพง
ยายจะบอกเอง วันนั้นยายไปเอาไปนั่นกับบ้านดันก็ให้ เออ โทรก็ เออ เองว่าเขามาซื้อ
ยายอย่าเว้าไผฟังเด้อ หนูซื้อแต่ 10 บาทอีหลีเด้
รู้แล้ว จ้า ก็ซื้อประจำ
อันนี้ให้ยาย เออ อันว่ายายขอก็ให้ยายเนาะ
มันใหญ่ มันใหญ่
จ้า เอา 11 ตกลง 11 เนาะ
เอาไป
จ้า จ้า เดี๋ยวหนู <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนำคันนั้นกัน
เบิ่งยายไปทำไอ้นั่นน่ะ อันนี้ไหม้หมดเลย
อะไรยาย
ต้นไม้นั่นน่ะ มะเขือไหม้หมด
โอ้ มะเขือไหม้
เออ
เฮ็ดกับข้าวพร้อมบ่จ้า จ้า
เนี่ยรุ่นใหญ่สวยจน
จ้า
บ้านดันก็ให้ 15 บาท ก็มาซื้อตัวนั้นสอง จ้า สามอันนั้นน่ะ ทำไม จ้า ไม่เห็นมายายเคยมาเลย ยายมาประจำ
จ้า อันนี้ก็ลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะ
นี่น่ะ ยายแกไม่ค่อยสบายแล้ว มาประจำตอนนี้เลย
ก็บ่ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วจ้า เพิ่นเฒ่าแฮงแล้ว ก็เลยบ่ให้เพิ่นเฮ็ด
อายุเท่าใดล่ะ
อายุก็ 60 กว่านั่นล่ะ แต่ว่าบ่แข็งแรงแหม
ยาย 70 กว่า
บ่แข็งแรงส่ำยายซ้ำ
ยายบ่แม่น ยาย 70 คือกัน
70 แม่นบ่ เออ
ไล่ๆ กัน
เออ จำอายุแม่ก็บ่ได้เด้ยาย หนูก็ได้
ไป เอาไปลูก
จ้า
มันก็สุกแล้วนั่น
จ้า อันนี้ก็เจ็บแขนได้ ผู้มาตัดกล้วยนี่ก็ได้ ตัดค่อยๆ ลงเด้อ
เจ็บลูกตาก็เดินจะไม่ไหว
เออ เจ็บแขน
ไม่รู้ว่ายายทำอะไร
จ้า ยายเฮ็ดหยัง โอ้ย หอมห่วยๆ หอมน้ำปลาร้าปลาแดกยาย
เห็นไหม ทำแต่งานแบบนี้แน่
จ้า
ไหม้หมด
ส่องแนวกินยายก่อน พุ่นน่ะ แล้วต้ม
ต้ม
กับต้มบะเขือใหม่ อันนี้อัน
ขี้เหล็กต้มไว้จะแกง
ขี้เหล็ก หอมน้ำปลาแดก
เออ อร่อยนะ
ต้นนี้ใหญ่
ต้มปลาร้า น้ำปลาร้า
เบิ่งต้นลำไยพุ่นจ้ะ เพิ่นว่ามันบ่ทันได้สุก
ไปยังไม่สุก
มีแต่ลำไย ต้นบักย้อยเลย
เออ
ตัวนี้แก่เลย
ใช่ บ่ บ่ บ่
นี่แก่แล้ว
แม่นบ่
เออ ไทยนั่นน่ะ มันแก่
คือรีบๆ อยู่หน่อย โอ้
เอาได้บ่ ถ้าเอาบ่ได้ก็เอานู่นนู่นนู่น
ถ้าไปเอารอบ มาเอารอบรุ่นยายอะ จ่งไว้ให้หนูเด้อ
สุกแล้ว
ไอ้หม้อตัวนี้มันแตกกัน
แตกแล้วมันไอ้สุกแล้ว
ตัวนั้นสุกแล้ว
เอาบ่ได้ก็ยายตาไว้ต้มไป อันนั้นเครือหนึ่งเลยนั่น นั่นเครือหนึ่ง
จ้า
ใช่ วันนั้นก็สุกเครือหนึ่ง เครือหนึ่งเนี่ย สองเครือหนึ่ง
มาแล้วรอบอาทิตย์ก่อน ยายบ่อยู่บ้าน
บ่เคยอยู่บ้านได้ยาย
จ้า มาเรียกหาจนว่าก็บ่อยู่บ้าน
เออ ยายไม่ค่อยอยู่บ้านเลย
จ้า
งานเยอะ
ยายแข็งแรงเนาะ ขนาด 70 ปีแล้วทำงานได้เฉย
นี่ ใครจะทำ ใครจะทำดูว่านี่
จ้า
คือผักคืออะไรยังไม่
ทำสวนแบบนี้เนาะ ก็แก๊กๆ กันเนาะจ้า
เอาไว้กิน
จ้า ขยันอยู่ยาย
ยายเด้อ ยายคิดถึง
จ้า จ้า ยายเล่าว่าฝากความคิดถึงไปถึงแม่นะ ว่าซั่นคิดถึงยาย จ้า ตัวนี้ก็งามอยู่
ถ้ายายไม่อยู่ไม่ได้ดอกตาก็ไม่รู้เรื่องอะไรดอก
จ้า โชคดีที่มาพ้อยาย
ฮะ
โชคดีที่มาเจอยายวันนี้ค่ะ
เออได้อยู่บ้านนี่ทำไอ้นี่เด่น
จ้า
ต้มผักไอ้นั่นหมด ไหม้หมดเห็นไหม
<laughs> ต้มมะเขือไหม้หมด
ก็ไหม้หมด เอ็งไม่ทำก็สงสารเนาะ
จ้า
คือว่า
ขยันอยู่สวนสะอาดหมดเลยนี่
จะไปทางนู้นบ้านพี่สาวไปทางนู้นเลย
จ้า
ไปเออ หมดยังมันจุกตาจะเอาไว้ยังไม่หมดจะกินไม่มีคนกินหลานก็ไม่กิน
จ้า มีอีกบ่อยน้อยเลาะเบิ่งดีๆ
ทางนั่นก็มีเลย
หืม
โอ้อยู่หน้าบ้าน
มีอยู่บ่
หน้าบ้านไม่มี
กล้วยอันน่ะมันเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเข้ามา
แต่ว่าแก่แล้วเด้ยายแต่ว่ามีสองสามหน่วย
เออตามด้วย
จ้า
เอามีเท่าใดกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้านั่นบ่ได้ซื้อหวีกับหวีส่ำกันนั่นล่ะ10 บาทส่ำกัน
เออทางคุณก็กลัวมันทุกคน ทั้งสวนก็มีได้สองอันนั้นใหญ่ๆจน
เออ
ไปเอาไหม
อิหยัง
อยู่ไส
ยังไม่ค่อยแก่หรอวะ4-5 วันอีก ทั้งสวน
อ๋อกล้วยน้ำว้าน่ะ
นี่ สองเครือ
อยู่เฮียนหลังพุ่นน่ะ
โอ้ย
เออลูกสาว ยายละปลูกมีแต่ยายละ หน่วยงามแต่ยายไม่ค่อยแก่ทั้งนี้เลย
อ๋อแต่เดี๋ยวเขาเป็นรอบหลังพุ่นล่ะคันว่าบ่ทันได้แก่
รอบหลัง เออ เอาไปดูถ้าไม่ ชาบนะแก่โพดก็ไม่ดี
แม่นถ้าสมมุติว่าแก่
นายนี่ เออยายเคยทำ
เกินไปก็จะทำให้ดำ
นั่น
จ้า
พอดียายทำจนแต่ก่อนทำ
จ้าแสดงว่ายายเป็นเซียนกล้วยฉาบแม่นบ่
เอ๊ะ
<laughs> เอายายนับเบิ่งยายนับยายนับได้บ่
เองก็นับไปว่าแม่ถึงยายเนาะทำไมยายก็ไม่รู้หรอกอันนั้นงามจน
จ้า เอานับดูเลย
หนึ่งสอง สองเลย สาม
สาม
สี่
ห้า
ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ด อ่า นับตัวนี้
เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17นี่มันต้อง
16เนาะ
เออ
16 16หวีโอ้หมาเพิ่นก็เห่าดีดีเด้อ
เจ็ด
16หวี ไอ้หน่อย มาใส่มาใส่เอาแล้ว
ถ้าไปเอาที่สวนไปเอาไปเบิ้งวะเท่าใด
จ้าเดี๋ยวคันได้
จะออกไปนี่ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งคันได้เดี๋ยวตัดมาเดี๋ยวสิมาให้ยายอยู่นี่เด้อ
เออไปเบิ้งวะเออ
บ่ให้เฮียนประตูเหล็ก
ติ
เออประตู
โอ้โอ้ติข้อยบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
ตัวมากัด ตัวมากัด
อ๋อจ้ะก็ซั่นยายไปนำเลยซั่น
แรงตัว
ใช่
16เอาขึ้นรถเลยเพิ่นนับแล้วยายนับแล้ว
นับดูอีกว่ากลัวยายคิดนับ
บ่เป็นหยังนะนับนำแล้วบ่เป็นหยังเท่าใดก็เท่านั้นล่ะ
นับเบิ้ง เองก็มันแก่มีคนกินหนูตาต้ม ร้านไม่กินดอก ยายก็ไม่หิวเนาะ
จ้า มื้อนี้โชคดีแล้ว สิได้กล้วยเต็มรถ
นั่นแหละ เห็นยายนั่นแหละ รอดู
โชคดีเจอยายนะ
จำได้นี่
จ้า
วันนั้นมันสุก
เออ
ยายเอาไปไว้ที่บ้านมีนงไปขาย 25 บาท เขาเอา
จ้า
ถ้าแกเอามาให้ฉัน
จ้า เอาจ่ายตังค์ก่อน 10 แล้วอ่ะ 60 เหลืออยู่ 16 บาท มันจังสิจ่ายได้ คันบ่มีเหรียญ
เงินก็ใช้ดีดี จ้า ตอนเช้ามาก็มาสองสาม
หนึ่ง สอง สาม
ร้อยเลย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
เอาไปส่งเขาในฉาบ
จ้า
เออ ดีแล้ว
โอ้ย กว่าจะได้ยายเอ้ย
นั่นแหละ
13
ค่าน้ำมัน ค่ะ
15 16 น้ำมัน แก๊ส น้ำตาล
นั่นแหละ ทุกอย่าง
เยอะแยะ แต่ไม่ทำก็ไม่มีกิน
นั่น เองเคยทำแล้วก็เอาประจำเนาะ เองเคยทำก็ทำประจำก็มาเอา
จ้า
เองไม่ทำก็
จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ป้า ไปสวนนอกนำกันบัดนี้
ไป ไป ไป
จะไปสวนข้างนอกอีกจ้า บ้านเรานี่แหละค่ะ เพิ่นว่ามีอยู่อีกหลายอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิแก่บ่แก่ มื้อนี้ก็โชคดีได้แต่เครือแก่ๆ เลยจ้านี่ แต่เพิ่นขอนำ 11 บาท เพิ่นก็เลย เออ เอาให้เพิ่นไป จ้า ยายกำลังออกมาแล้ว ยายเพิ่นให้เก็บน้อยหน่าไปกิน เพิ่นว่ามันสุก นี่เห็นนะ สุกบ่ เออ แตกละ สุกแล้ว
เอามาแกะไปกิน ฝากให้ยายบ้างไป นี่ นี่ นี่แก
เออ ยายเราใจดี ต่อยบักน้อยหน่าให้อีก
ไป
จ้า
ไป มันอันนี้เด็กแมงเด็
จ้า
เออ แต่ก่อนไม่มีเลย
พูนเทิงๆ พูนหน่อย
ตกเลย
ตกมาสิบ่แตกซะบ่
มันบ่แตกลง มันแตกไป ไปบ่มวันหนึ่ง ยายล้างเอง
จ้า
เก็บล้าง ล้าง ล้างก็ เอาล้างแมงมันออก บางทีมันไม่มีแมงเลย รุ่นนี้ทำไมแมงเยอะ
เอา เดี๋ยว
เอาใส่หน้ารถไว้ แม่เราไปจังซี่ แม่ก็ไปกินกับข้าว กินกับข้าวเหนียว ข้าวเจ้า
แกกินอย่างนั้น
จ้า คนแก่
แตกตัวไหน แตกตัว ทุกเรื่องเลยนะ
<laughs> ยายเราใจดีคัก ให้ต่อยน้อยหน่าไปกินพร้อม เอาไปฝากแม่
ไปมันเจอแล้ว แต่ก่อนมากับตาเนาะ คือมาแต่
จ้า ตอนนี้ตาน่ะนอนอยู่แต่ในบ้าน เดินไม่ได้ ก็อยู่แต่บริเวณบ้าน
เหมือนกัน
จ้า
ไอ้ลูกชายก็รถ
โอ้ จ้า จ้า
โอ้ย เองก็พาส่งไปเอง
จ้า
ไปตรงไหน ไป หน่วยใหญ่ๆ
มันแก่แล้วแม่นบ่
แก่แล้ว
อู้ย ตัวนั้นสุกถิ่ม
นั่นแหละ สุกถิ่มหมดใหญ่
สุกถิ่มหมด
มันแก่แล้วไปคืนหนึ่ง
สุกคืนหนึ่งก็ได้กินนะยาย
เออ อ่ะ เอาถุงมา อย่าเอาถุงใส่
บ่เป็นหยังก็ได้ยาย นี่ใส่หน้ารถก็ได้
ไหน
นี่หน้ารถนะ มอไซค์มีหน้ารถอยู่ มีตะแกรงรถอยู่
มีคนกิน ตาสองคน
จ้ะ อยู่กับตาสองคนกินไม่ทันเลยใช่ไหม โอ้ รถมาแล้ว จ้า แต่ซื้อเขากินอร่อย อร่อย น้อยหน่า ยายแกบอกว่ามาบ้านว่าซั่น ข่อยก็นึกว่าเดี๋ยวจะมาตัดเอาให้ ว่าซั่น โอ้ย บ้านเรา บ้านเราหลังเบ้อเริ่มเทิ่ม พี่น้องพุ้นนะ จะมาเบิ่ง
เลยปีนี้ทำลักมันเหลือดิ กินไม่ได้ ตรงนั้นแหละ สองเครือ แก่แล้ว
ผู้หนึ่งก็หิ้วนำกันมาบ่ได้เด้ เจ็บหลัง
ฮะ
เจ็บหลังคือกัน
ผู้ใด
หนูนี่ล่ะ
โอ้ เจ็บเหมือนกันลูกสาว
จ้ะ เจ็บ อันงัว งัวมาแล่นมาใส่บึมบึมบึม เออ
เคยเห็นว่าเขามาซื้อว่าได้ก็เอา ถ้าเอาไม่ได้ก็มันต้อง
ได้อยู่
เบิ่ง เอาได้ไหม
จ้า ได้อยู่
เออ ดู มันแก่โพด มันทำไม่ได้
จ้า
ไป
ฟึบ นี่เฮาต้องออกทางนี้เลย
เออ
นี่
นี่ นี่
ไปทางนี้ไม่ได้ วางหั่นเลย วางหั่นละ วางมานี่
ก้อมพุ้นออกพุ้นเลยบ่ได้
บ่ นี่ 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 นี่แม่ มึงนี่มันออกนี่ได้อยู่ บ่ได้ เดี๋ยวมึงตั้งท่ามาแล้ว <laughs> ให้มาทักทายเรา
ใจว่ามันแก่แล้วอย่างนี้นะ
จ้า โอเค แก่แล้ว จ้า เอาขนาดนี้ละ <laughs> แล่น พากันแล่นหนีงัวลอดอันนั้น ลวดหนามเกือบบ่ทัน งัวมาแล่นใส่ <laughs> ที่แรกเพิ่นว่าย้านหมา ซั่นว่า เอาไปเอามามันเป็นหมาเด้องัว ซั่นน่ะ เออ มาซื้อกล้วยซื่อๆดอก เพิ่นเห็นเพิ่นว่าสิมาเอาเพิ่นหื้อใดบุ เพิ่นฟ้าวแล่นมาเลย จ้า แปลกหน้า ออกได้ปะ ได้ ยายเปิดให้แล้วนั่น
เอากล้วยมา
เอากล้วยยื่นยายก่อนหน่อยๆ บ่กล้าไปทางนี้ <laughs> งัว บ้านเราหลังใหญ่ใหญ่
มดกัดหลัง
เอาหลอดมา <laughs> ลำบากแน่นะ เอานับเลยหน่อย นับเลย
อย่าไป ก็ไม่ได้มาเอาเองดอก
สอง สาม สี่ ห้า หก
หก
เจ็ด แปด เก้า 10 11
12
12
12 หวี
นั่นมีเยอะ
จ้า
ให้ก็มีเนาะ เขาก็อยากกินทุกวันหายาก
ได้กล้วยเต็มรถเลยบ้านยาย
ฮะ
มาบ้านยายได้กล้วยเต็มรถเลย
เออ
โอ้
พอไหม
พอแล้วจ้า
เออ
จะกลับแล้ววันนี้จ้ะ ได้หลังเดียว ได้สองหลังบ้านยาย เออ อ่ะ จะได้กลับแล้ว
เออ จัดกระ
พุ่นบักข้อแล้วก็ดกดกพุ่น บักข้อเต็มเลย
อร่อยได้ข้อนี้
มันสูงโพดเนาะ มันคือขึ้นยาก
หวานดีเนาะ
เออ
เนี่ยนาเริ่มแค่ได้บด
จ้ะ
เออ มันสุกหวานดี
เออ จ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ มันสูงโพดเนาะ คันบ่สูงสิขอซื้ออยู่ ไปก่อนเด้อยายบัดนี้ จ้า ขอบคุณหลายๆ ได้กล้วยเต็มรถเลยจ้ะบัดนี้ กลับบ้านกันนะ แดดโพด แดดโพดจ้ะ เฮ้ย มันหยังยางคือเด่นมาพี่ เซาเมื่อยซื้อของอยู่โลตัส ค่อยไปบ้าน ซื้อโสมให้หน่อย แดด แดดจ้า ขนาดช่วง 3-4 โมงเช้าก็ยังแดดอยู่ ไป ได้ข้าวโอ๊ตกับอันนมมันถั่วเหลืองไปผสมกัน ข้าวโอ๊ตเอาใส่ถุงเลยหน่อย เอาใส่ถุงหน้ารถก็ได้ ใส่ถุง กล้วยมื้อนี้ก็ได้เต็มรถอยู่จ้านี่ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิกลับบ้านก่อนจ้า
สวัสดีครับ